มันส์ใหญ่มาก ช้อปปี้ เหมาบัตรให้ผู้โดยสารขึ้น บี ที เอส ฟรีทั่วกรุงครั้งแรกในไทย ดีเดย์ สี่ เดือน สี่ ฉลองแคมเปญ Shopee สี่จุดสี่ Mega Shopping Day Shopee สี่จุดสี่ Mega Shopping Day มหกรรมช้อปปิ้งออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ระดับภูมิภาคครั้งแรกแห่งปี ช้อปปี้ ผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน ตอกย้ำความเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเบอร์หนึ่งในใจผู้บริโภค เดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครั้งแรกในไทย ด้วยการนำกลยุทธ์ทางการตลาดแบบผสมผสานระหว่างออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกัน เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวไทยในยุคปัจจุบัน และได้ผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกกับ สอง พันธมิตรชั้นนำอย่าง บี ที เอส และ วี จี ไอ เพื่อสร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกและสุดยิ่งใหญ่ของทั้ง สาม วงการ อีคอมเมิร์ซ ระบบขนส่งมวลชน และสื่อโฆษณาในประเทศไทย ผ่านการรังสรรค์กิจกรรมสุดครีเอทีฟ ปล่อยบิ๊กเซอร์ไพรส์เติมเต็ม Customer Journey ของผู้บริโภคได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมปลุกกระแสความร้อนระอุของการช้อปปิ้งออนไลน์ในแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงและเชื่อมต่อระหว่างผู้บริโภคอย่างดีที่สุด
วันนี้นะครับมาในนาม Shopee นะครับ สี่จุดสี่ Mega Shopping Day ซึ่งวันนี้นะครับความพิเศษของเราคือเราจะมาแจกเป็นบัตร บี ที เอส ครับ ซึ่งเราแจกกันในช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนี้ครับ แล้วก็เป็นความที่พิเศษกว่าคือเรามีการโฆษณากันโดยที่ว่าเราเนี่ยจะเป็นการแตะบัตรแล้วแตะบัตรที่เข้าไปใน บี ที เอส นะครับผมจะมีเสียงคำว่า Shopee ส่งฟรีครับ ดีใจมากครับ จริงๆผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Shopee มาหลายงานแล้วแล้ว โอกาสที่มางานเนี้ยเราก็มีโอกาสได้มาเออ represent โปรโมชั่นดีๆ เพราะว่าอย่างวันเนี้ยครับความเป็น mega sale ของทาง Shopee เองเนี่ยเขามีทั้งแบบว่าส่งฟรีเอง หรือว่าจะเป็นการที่ว่ามี flash sale ที่ราคา หนึ่ง บาทครับหรือว่าการที่ลดแลกแจกแถมเลยก็ว่าได้อย่างวันนี้ก็จะมีลดพิเศษอย่างหลาย ๆ แบรนด์ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับใช่ก็เป็นคนช็อปออนไลน์บ้าง เราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะแบบเหมือนกับว่าเราจะไปช็อปตามห้างอะไรเงี้ยเพราะเราทำงานทุกวันใช่ไหมครับผมเราก็อาจจะใช้พี่วันไหนเราอยากได้ของจริงๆเนี่ยแล้วอยากจะช็อปไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะกด Shopee ช็อปอาจจะเป็นแบบว่าอย่างส่วนตัวตอนนี้กำลังช็อปกล่องรองเท้าอ่าช็อปกล่องรองเท้าเพราะว่าผมมีรองเท้าหลายคู่อะไรเงี้ยอยากจะแบบเก็บแล้วอยากจะโชว์มาแต่งบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าล่าสุดเพิ่งช็อปโคมไฟไป ครับใช่ฝากติดตามผมด้วยนะครับเซนส์สุภพงศ์นะครับผมก็ตอนนี้กำลังมีซีรีส์ที่ชื่อว่า Red Fire Ghost คู่ไฟไฟผีนะครับผมตอนนี้กำลัง on air นะครับผมนี่เลยตอนสี่ทุ่มสิบห้านะครับที่ช่วงช่อง True Asian Series เอช ดี ครับแล้วก็จะ rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ True ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ที่เป็น Netflix นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ